สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ วันนี้เราอยู่กับหูฟังที่คุ้มค่าคุ้มราคาจากทางแบรนด์ของ Tozo อีกแล้วนะฮะ รอบนี้เขาเป็นหูฟัง headphone อย่างนี้นะทุกคนแล้วก็คือพับได้อย่างเงี้ยคือแบบ สะดวกสบายมากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเสียงเกินราคามากๆครับ คุณสมบัติมีอะไรบ้างเราไปดูกัน เรามาเริ่มจากการแกะกล่องของ Tozo H10 กันก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับแกะออกมาด้านในก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับที่นอนอยู่ตัวกล่องนี้ต้องบอกว่าแพ็กเกจนี้ทำออกมา ถือว่าทำออกมาเกินราคาอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็แกะออกมานะครับมีตัวของหูฟังนอนอยู่ในกล่องนั่นเอง และยังไม่พอนะตัวนี้ยังมาพร้อมกับสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ให้ด้วยนะครับเพื่อต่อออกเสียงให้ได้เสียงแบบ hires นั่นเอง ก็คือการต่อตรงเข้าไปนั่นแหละ แล้วก็ยังมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นะ อันนี้ก็ให้สายชาร์จ ยู เอส บี Type C มาโดยตรงเลย ตัววัสดุหูฟังก็ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่มีวัสดุที่ถือว่าคุณภาพเกินราคามากนะครับทุกคน แกะออกมาครั้งแรกนะ เรารู้สึกแบบ เฮ้ย ราคามันเท่านี้จริงๆหรอ เดี๋ยวราคาผมแอบกระซิบไม่ถึง สองพัน บาท บอกว่า Tozo H10 ตัวเนี้ยต้องบอกว่างานประกอบเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนว่าจะเป็นตัว Material เอง ตัว Body Pad เองนะครับผม แล้วผมชอบมากๆเลยนะกับหูฟัง Headphone คุณลักษณะแบบเนี้ย แล้วมันสามารถที่จะพับแบบ เอ้ย พับแบบ อย่างนี้ก็ได้ พับให้มันเป็นเล็กลงก็ได้ คือพอมันพับแบบหักข้อ pad เข้าไปได้ทุกคนมันทำให้หากระเป๋าหรือว่าหาตัวอุปกรณ์ที่มัน protect ได้ง่าย พวกกระเป๋าเก็บพวกอะไรอย่างเงี้ย และอย่างหนึ่งมันพกพาได้ง่ายมากๆ และตัวนี้นะครับจะครอบไปทั้งใบหูนะ ไม่ได้ว่าครอบแบบเป็น on ear บนแปะบนหูนะ ก็คือเวลาเราสวมใส่เนี่ยก็จะครอบไปทั้งใบหูเลยทำให้ตัวการใส่หูฟังเนี่ยมีความนุ่มสบาย และ pad ของหูฟังตัวนี้นะทุกคนวัสดุเนี่ยครับเป็นหนังสังเคราะห์นะ แต่ความนุ่มนิ่มของ pad หูฟังเขาเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆอย่างมีไออ่ะมีความนุ่มมีความนิ่มมากๆอ่ะลองดูที่ผมกดนิ้วลงไปนี่สิแบบนุ่มนิ่มมากๆอ่ะทุกคน และยังไม่พอนะครับตัวก้านเขายังมีวัสดุที่เป็นสแตนเลสมาให้ด้วย ก็คือแข็งแรงอ่ะมีการปรับระดับแล้วก็มีขีดให้รู้ถึงระดับการปรับก้านต่างๆ อันนี้ข้อดีของการปรับก้านแล้วมันมีขีดให้ปรับอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องมาแบบหาสมดุลด้วยตัวเองอ่ะเราสามารถดูตัวเลขผ่านตัวก้านหูฟังได้เลยว่าตัวหูฟังตัวเนี้ย balance หรือยังว่าซ้ายขวาปรับได้ balance กันหรือเปล่า Tozo H10 ตัวนี้นะครับหนักเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัมเท่านั้น แต่ผมรู้สึกว่าจะหนักพอๆกับสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเลยนะที่เราใส่เคสแล้วนั่นเอง ผมรู้สึกว่ามันเบานะไม่ได้หนักหรือว่าบีบก้านแต่หูอย่างใด เวลาที่เราสวมใส่หูฟัง headphone ตัวนี้ลงไปนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออใส่ได้นานใส่ได้สบายนะฮะ แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าก้านมันบีบหูแต่อย่างไรเลย สเปคของหูฟังตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้า ห้าจุดสาม รองรับ codec ที่เป็น เอส บี ซี แล้วก็ เอ เอ ซี นะทุกคน ใช้ driver มาตรฐานนะครับ เป็น dynamic ขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งตัว dynamic สี่สิบมิลลิเมตรถือว่าใหญ่นะสำหรับหูฟังที่เป็นหูครอบ แล้วก็เป็นมาตรฐานของหูฟังหูครอบหลาย ๆ ตัวที่นำ driver แบบนี้มาใช้กันนะฮะ แถมยังมีเทคโนโลยีของ Tozo ที่เป็น signature ด้วยก็คือ Ori X นั่นเอง ซึ่งเทคโนโลยี Ori X เนี่ย Tozo เขาได้ทำการ tuning เสียงมาเป็นอย่างดีแบบพิถีพิถันนะ โดยเทคโนโลยีนี้ทำให้เสียงมีความใสเคลียร์เป็นพิเศษนั่นเองทำให้ย่านความถี่ของหูฟังตัวนี้ตอบสนองเสียงแบบ High Resolution นะครับ ตั้งแต่ สิบหก เฮิรตซ์จนไปถึง สี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์กันเลยทีเดียว ซึ่งสูงกว่า สี่หมื่น เฮิรตซ์ทุกคน สูงกว่า สี่หมื่น เฮิรตซ์นี่คือเราได้ยินรายละเอียดเสียงเลยยิบเลยครับ High Res ก็คือ สี่หมื่น เฮิรตซ์ใช่ไหมนี่สูงขึ้นไปเป็น สี่หมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะฮะคือทุกคนแบบสบายใจได้ หูฟังตัวนี้ range เสียงมีความกว้างมากๆครับ แล้วก็มีความที่แบบใสเคลียร์เลยแหละ ไมโครโฟนมีมาให้ถึง สาม ตัว เพราะเขามีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างหรือว่า เอ เอ็น ซี นั่นเอง อีกทั้ง เอ เอ็น ซี ยังต้องเป็น เอ เอ็น ซี ที่แบบว่าไม่รู้สึกว่าอึดอัดและปวดหูด้วยนะ เอ เอ็น ซี ตัวนี้ผมบอกตรงๆครับว่าสามารถยืดหยุ่นได้หลากหลายมากๆ เพียงแค่คุณเข้าไปที่แอปของ Tozo เอง และปรับแต่งนะ จะมีร้านกาแฟมีตัดเสียงลมมีอะไรต่างๆเนี่ย คุณลองไปเล่นดูได้เลย ผมรู้สึกว่าการปรับโหมด เอ เอ็น ซี มาให้เยอะอย่างเงี้ย มันทำให้ตอบสนองของคนที่ใช้งานได้หลากหลายมากๆ บางคนเขาไม่ชอบ เอ เอ็น ซี หนักๆ จนมันทำให้รู้สึกว่าเราอึดอัด เหมือนอยู่ในแบบจมน้ำอยู่อะแล้วมันมีความกดอากาศสูงอยู่ในหูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ไปปรับแต่งได้นะครับ เอาที่คุณแบบใส่แล้วสบายหูอะปรับได้ยืดหยุ่นมากๆเลย พูดถึงเรื่องการตัดเสียงรบกวนรอบข้างของตัวนี้นะ ผมเปิดแบบ Basic Mode ที่เป็น เอ เอ็น ซี ของเขาที่เขาเซตมาตั้งแต่แรกนะ รู้สึกได้เร็วครับว่าเสียงภายนอกเนี่ยมีความเงียบระดับหนึ่ง แต่ก็จะไม่ได้แบบเงียบสนิทจนถึงแบรนด์ใหญ่ๆนะ แต่อันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วในเรื่องราคาเนี้ยถือว่าเกินตัวเลยครับ มีความเงียบเสียงรอบข้างได้ยินน้อยมากๆเล็ดลอดเข้าไปน้อยมากๆ ยิ่งถ้าเราเปิดเพลงกลบเข้าไปเนี่ยเสียงรอบข้างแทบไม่ได้ยินเลยครับคือเป็นโลกส่วนตัวของเรามากๆอ่ะ
หูฟังของ Tozo ตัวนี้ก็ยังสามารถเปิด Adaptive เอ เอ็น ซี ได้ด้วยนะ ก็คือการตัดเสียงรบกวนรอบข้างแบบอัตโนมัตินั่นเอง สามารถเปิดการใช้งานผ่านแอป Tozo App ได้เลยนะ หรือจะเปิดการใช้งานผ่านหูฟังก็ได้เพียงกดโหมด Noise Cancelling นะครับผม ให้มีเสียงพูดว่า Noise Cancelling on ก่อนนะครับ แล้วกดไปที่ปุ่ม เอ็น ซี ของหูฟังนะครับสองครั้งนะครับ จะเข้าสู่โหมด Adaptive Noise Cancelling ทันที เมื่อเปิดใช้งานครับ ระบบจะมีเสียงดนตรีขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเสียงตืดขึ้นมาทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีระบบดูดเสียงภายนอกเข้ามาอีกทีหนึ่งเพื่อประเมินการปรับลดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับผม แล้วก็ทำการตัดเสียงรบกวนรอบข้างต่อมานั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะสำหรับบทนี้ของ Tozo เองก็ถือว่าฉลาดอยู่นะ สามารถปรับเสียงรบกวนรอบข้างต่างๆ แบบอัตโนมัติได้ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเพ่งว่าเราจะปรับเป็นโหมดไหนดีนะฮะ
ความจุแบตเตอรี่ของหูฟังตัวนี้มีมาให้ถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว หากคุณปิดโหมด เอ เอ็น ซี หรือโหมด Noise Cancelling นะครับ คุณจะใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง หกสิบ ชั่วโมงกันเลย แต่ถ้าคุณเปิด Noise Cancelling ก็คือ สี่สิบ ชั่วโมงอะที่คุณใช้งานต่อเนื่องได้ อื้อหืออันนี้ถือว่าสุดจัดจริงๆนะ เพราะว่าหูฟังที่เปิด เอ เอ็น ซี อ่ะน้อยแบรนด์มากๆที่เราจะเห็นการทำงานเกิน สามสิบ ชั่วโมงครับ อันนี้คือเปิด เอ เอ็น ซี แล้วได้เกือบ สี่สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ในระดับความดังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ใส่หูฟังนานๆ หรือว่านั่งเครื่องบินนานๆนะครับ ไฟยาวๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยครับกับ Tozo H10 ตัวนี้นะครับผม ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะทุกคน กำลังไฟที่เข้าประมาณ หนึ่งถึงสาม วัตต์นะ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของการชาร์จแบตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะ เวลาที่เราชาร์จแบตนะครับจะมีไฟสีแดงนะครับค้างไว้เลยนะฮะ ส่วนถ้าชาร์จใกล้จะเต็มแล้วไฟจะเป็นสีขาวนะ แล้วถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟก็จะดับนั่นเอง และ Tozo H10 ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับการรองรับการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน ซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะ เวลาที่คุณจะเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อมือถือพร้อมกันขณะทำงานเนี่ย เวลาที่มีสายเข้าคุณก็สามารถรับได้เลย โดยที่มันมันต้องปิดบลูทูธนั่ง pairing ใหม่ปิดบลูทูธเชื่อมใหม่ สะดวกมากๆครับกับการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน ฟังก์ชันนี้ Tozo H10 ก็ให้มานะ แล้วก็ต้องบอกว่าการเชื่อมต่อเป็นการเชื่อมต่อที่ไวมากๆนะทุกคน เพียงแค่ทุกคนกดปุ่ม power ค้างไว้เท่านั้นเองนะฮะ แป๊บเดียวครับ เชื่อมต่อติดปุ๊บปั๊บทันทีนะฮะ ปุ่มบนหูฟังเองก็มีครบทุกการใช้งานนะทุกคนว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เพิ่มลดเสียงมีช่องชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ช่องปรับโหมดตัดเสียงรบกวนต่างๆ นั่นเอง ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวแหละโดยที่ไม่ต้องแบบทัดลั่นหรืออะไรเด็ดขาดเลยนะ อันนี้ปุ่มกดอย่างเดียวครับทุกคน manual เราเลย ส่วนการคืนค่าโรงงานของหูฟัง หรือการรีเซ็ตหูฟังก็ทำได้ง่ายได้ครับ เพียงแค่กดปุ่ม volume กับปุ่มบวกนะครับ พร้อมกันประมาณ แปด วินาทีครับทุกคนทุกอย่างก็คืนกลับเป็นค่าโรงงาน อันนี้ก็คือพร้อม pairing ใหม่ หรือว่าหูฟังมีปัญหาคุณก็รีเซ็ตผ่านระบบ สอง ปุ่มนี้ได้เลยนะ บวกกับลบครับพร้อมกัน แปด วินาทีนั่นเอง หูฟังที่มีโหมด เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนรอบข้างทุกคนไม่ต้องห่วงนะ โหมดที่จะมาพร้อมกันก็คือโหมด Pass Through Pass Through ก็คือการรับเสียงภายนอกเข้ามาในหูเรานั่นเอง เกิดเราจะสนทนากับใครเราก็ไม่ต้องถอดหูฟังออกมานะครับ ใช้โหมดนี้ได้เลย และเสียงที่รับได้เข้ามานะทุกคน มีเสียงที่โอเค รับได้แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความที่แบบว่าสามารถสนทนากับผู้อื่นได้อย่างชัดเจนนะ อันนี้ถือว่าใช้งานออกมาได้ดีเลยนะทุกคน ส่วนไมค์สนทนานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลองไปรับชมคลิปกันฮะ
และนี่ก็คือเสียงจากหูฟังของไมโครโฟนของ Tozo นะครับ H10 นะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ test เสียงในห้องนอนที่มีการเปิดแอร์เพียงเล็กน้อยนะครับ มีเสียงลมนะฮะ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test โทนเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับผม และนี่เป็นเสียงไมโครโฟนในขณะที่ฝนกำลังตกอยู่นะทุกคนเป็นจังหวะเหมาะพอดีเลยวันนี้ฝนตกแรงนะครับ ผมลองฟังเสียงดูนะว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งเสียงฝนตก ทั้งเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดนะฮะ ลองฟังเสียงไมโครโฟนของ Tozo H10 ตัวนี้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผม test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับผม
ใครที่อยากจะเอา Headphone อย่างนี้ไปเล่นเกมนะครับกับเจ้า Tozo H10 ตัวนี้นะครับผมเล่นเกมเป็นอย่างไรเราไปรับชมได้เลยฮะ ส่วนการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังที่เป็น Headphone และพกพาง่ายๆ มีความใส่สบายนะครับอยู่ได้ทั้งวัน อีกทั้งนะฮะยังมีการพับเก็บที่ง่ายดายไม่ว่าเราจะเดินไปไหนมาไหนหรือว่าเดินผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ตาม สัญญาณของหูฟังตัวนี้มีความเสถียรมากๆ ไม่มีอาการบลูทูธสะดุดแต่อย่างไรเลยนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะทำงานจริงจังตัดต่องานสายงานต่างๆ ที่ไม่ต้องการความ delay เลยอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเสียบสายได้เลยนะครับที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นี้ทำให้การตอบสนองความถี่ของหูฟังตัวนี้มีความกว้างขึ้นถึงระดับ High Res เลยนั่นเอง แต่ว่าการเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไประบบของ เอ เอ็น ซี จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเนาะ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว แล้วแนวเสียงเป็นอย่างไรบ้างกับราคาไม่ถึง สองพัน บาท ผมรู้สึกว่าเสียงออกมาเกินตัวมากๆครับทุกคน โดยที่มิติเสียงโดยภาพรวมเขาจะแยกขาดออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่มีเบสมีลูกขนาดใหญ่ มีความกระหึ่มนะครับ และมีความกระชับไปในตัวลงได้ลึกนะทุกคน ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับกับลูกของเบสที่ได้ และเป็นเบสที่มีคุณภาพมากๆ ไม่บวมไม่เบลอนะฮะเนื้อเสียงร้องจะออกไปทางนุ่มละมุนนะครับ ติดหวานเล็กๆนะครับ มีความอุ่นเล็กน้อย ทำเสียงร้องออกมาได้แยกขาดจากตัวเบสมากๆนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยแหละ คือเวลาที่เราเจอเบสหนักๆ แล้วเสียงร้องมันจะถอยใช่ไหมแต่ตัวนี้เสียงร้องมันไม่ถอยนะ มันยังอยู่ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยฮะ เสียงแหลมมีความใสเคลียร์มีรายละเอียดที่ดีมากๆนะทุกคน มีความเปิดกว้างนะครับผม แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันจะจิกกัดหูหรือว่าระคายหูเวลาที่ฟังนานๆนั่นเอง เป็นแหลมที่ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ smooth มีรายละเอียดที่ดีพอตัวเลยแหละ เวทีเสียงต้องบอกว่าหูฟังหูครอบเนี่ยเวทีเสียงเขาจะกว้างนะครับ มีความโปร่งนิดๆนะฮะ แล้วต้องบอกว่าทุกคนครับเสียงร้องของตัวนี้จะพุ่งมาด้านหน้านิดๆนะทำให้เราฟัง sound หรือมิติต่างๆ หรือจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยแยกซ้ายขวาออกมาได้ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ หรือว่าจะเอาไปดูหนังก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างเต็มอรรถรส ใครที่ไม่พอใจกับเสียงที่เขาเซตมาให้คุณสามารถไปปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชันของ Tozo เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เอ เอ็น ซี ต่างๆ หรือว่า Equalizer ต่างๆ Tozo ก็มีมาให้ปรับอย่างง่ายได้นะครับ หรือจะ custom เป็นของตัวเองก็ได้ จะ preset จากทาง Tozo ก็ได้ ถือว่ายืดหยุ่นมากๆนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหูฟัง Tozo H สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่คุ้มค่าเกินราคานะ ไม่ใช่คุ้มค่าคุ้มราคานะ อันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าเกินราคาทุกคน ด้วยความที่เป็นหูฟังแบบหูครอบที่เป็น Headphone นะครับผม คือเขาทำให้เรารู้สึกว่าหูฟังที่ราคาประหยัดแล้วทำได้เกินราคาเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆที่มาแบบครบถ้วนเลยนะฮะฟังก์ชันทุกอย่างที่คุณอยากได้มีมาให้ แถมใครที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะใช้บลูทูธไม่อยากใช้แบตเตอรี่ เขาก็แถมสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้อีกในการเสียบหูฟังเพื่อทำงานมอนิเตอร์ต่างๆ หรือว่าลดการ delay ต่างๆ ถือว่าตอบโจทย์ครบครันขนาดนี้พกง่ายขนาดนี้พลาดไม่ได้กับ Tozo H สิบ ตัวนี้นะครับผม
และราคาของหูฟัง Tozo H สิบ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทุกคนนะซื้อศูนย์ไทยน่าจะได้ประกัน หนึ่ง ปีเต็มๆเลย
คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปหูฟังใหม่ๆ หรือว่าคลิปรีวิวดีๆ มาให้ดูกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย